สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้
สวัสดีปีงู
สวัสดีวันออกพรรษาวันนี้หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
<laughs> หวานเจี๊ยบ
โอเค
สวัสดีปีงู
ก็วันนี้นะฮะเรามีปี งูก็ต้องมีงู
Rare item
ว้าว มี งูมาเกี่ยวไหม
rare item ไม่น่าเกี่ยว
โอเคตัวนี้เป็น rare item เลย
rare item นะครับ
แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะออกพรรษาแล้วนะครับก็
ออกพรรษาแล้ว ปล่อยงู
อ่าปล่อยงูกันหน่อยโอเคครับอ่ะตัวนี้ช่างติ่งสาธยายเลยครับ
ปล่อยงู ตัวนี้เป็น Ultra Limited
ครับผม
นะครับ ที่เป็นสีพิเศษ Snake Venom ปี
ครับผม
สอง พันยี่สิบเอ็ด
Snake Venom
ใช่ Snake Venom ไอ้งูพิษอ่ะ
Snake Venom อ่างูพิษอ่าครับผม
ใช่ไหมงูพิษใช่ไหม งูพิษ ตัวเนี้ยตัวนี้เป็นเป็นเป็น Ultra Limited ที่เป็นตัวแท้เลย
แท้เลย
แท้เลย
ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มา
ไม่ได้มีการเอากระเป๋าใบที่สามมาใส่หรือว่าอะไรแต่อย่างใดเลย
อ่าครับผม อันนี้ปีอะไรนะครับเมื่อกี้
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด
ก็คือถ้าขับสีนี้รู้เลยว่าปีนี้
รู้รู้เลยว่าว่าว่าเป็นเป็น Snake Venom
ครับผม
สีพวกนี้มันมันไม่ได้ทำบ้านเราไม่ได้ทำนะ
อ่า
มาจากโรงงานเป็นสีแบบนี้เลย
โอเคครับผม
มีกระเป๋ามีของแต่งมีอะไร
ผมได้ยินเขาพูดมากันว่า
ว่า
ตัวเนี้ยสีเนี้ยเป็น Ultra Limited สีเนี้ยมีสองคันในไทยจริงไหม
เท่าที่พี่เห็นนะต้องบอกอย่างนี้
อ่า
เท่าที่พี่เห็นเนี่ยในไทยตอนนี้พี่เห็นแค่สองคันหนึ่งคือคันนี้ คันที่สองอยู่ในกรุงเทพ
อ่าโอเคก็
ไม่บอกว่าที่ไหน มันมีอยู่เจ้านึง
แต่ผมก็ไม่เคยเห็นคันอื่นนะ
ใช
แล้วก็ถามเพื่อนๆที่เป็นฝ่ายขายเขาก็
่ น้อย
ใช่ไม่มีนะยังไม่เคยแบบว่านอกจากนี้ใ
น้อยน้อยที่เป็นที่เป็น Ultra Limited แท้เนี่ยน้อย
ช่ ความพิเศษของของรุ่นนี้ครับถ้าถ้าเปรียบเทียบแบบในในตระกูลเดียวกันอย่างพวก touring พวก Street Glide Ultra เอ้ย Street Road Glide อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมันต่างกันยังไงครับ
อ่าถ้าถ้าเราต้องพูดถึงความเป็น Ultra ดีกว่า
อ่าความเป็น Ultra
Ultra คือรถ touring เดินทางยาวๆ สบายๆ support สำหรับคนซ้อนนั่งมี belt เส้นหนึ่งคาดหลับได้เลย
นิ่มๆ อืม สบายนะ
สบายมาก
โอเคครับ
พี่ไปขี่ชลบุรีบ้างอะไรบ้างเงี้ย แต่ว่าในเมืองถามว่าใช้ได้ไหม ถ้าคนใช้แม่นๆแล้วชัวร์ๆดีๆแล้วมุดได้หมดเหมือนกัน
อ่าครับ
เหมือนกัน ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย
ผมมองว่า
โช้คก็ดี
ผมมองว่าขี่ง่ายนิดนึงนะหมายถึงว่าช่วงหน้าล้อเพราะว่าด้วยความที่ล้อมัน
ขี่ง่าย ใช่
อ่า
มันก็มันก็คือ touring เนี่ยสไตล์ touring ที่
ล้อเตี้ยด้วย ใช่
พี่จะบอกว่าไงว่าจะบอกว่าจะเป็น touring ที่ full option ต้องใช้คำนี้
อืม
เพราะว่าทุกอย่างระบบอำนวยความสะดวกของเขาทั้งหมด
ครับสุดแล้ว
สุดแล้วเต็มที่
ถ้าเป็นฮาร์เลย์นะ
ใช่
Ultra นี่สุดแล้ว
Ultra นี่ถือว่าสุดแล้ว
แล้วสุดสุดกว่านี้ก็ ซี วี โอ แล้ว
สุดกว่านี้ก็ ซี วี โอ ใช่
ถ้าถ้าเป็น ซี วี โอ ก็คือเครื่องใหญ่กว่า
ใช่เครื่องใหญ่กว่า
แต่อย่างอื่นก็คือแบบ
ใช่
วัดกันได้เลย
วัดกันได้เลย
อ่าครับผม
ก็สีน้อยอ่ะ
โอเคของแต่ง
สัง เดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตนะ สีเนี่ย สีเนี่ยพิเศษ
ครับ
ตกตอนกลางคืนมืดๆเนี่ย
ครับ
มันจะออกเป็นสีดำเหลือบๆม่วง พอเจอแดดออกเป็นเขียวม่วง
อืม
สามสีอ่ะในตัวเดียว มีเขียวมีม่วงมีดำ
มันพิ มันมันมันพิเศษตรงที่ว่าผมมองนะมันพิเศษตรงที่ว่า เอ่อมีโลโก้จากโรงงานมามีอะไรมามันแบบมันดูดูแบบ
ใช่ ใช่
โคตร cool อ่ะ
คูคู
ครับ
แล้วมีลายมีลายเลขหนึ่งใช่ไหม
อ่ามีเลขหนึ่ง
กราฟิกพวกนี้ทำยาก
อันนี้เป็น signature เขาเลย
signature
สวยครับสวยมากๆเลย
ไฟไฟเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ๊พี่รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวท็อปนะเพราะเวลาเลี้ยวปุ๊บมันจะ
ตามด้วยใช่ไหม
อ่าตามด้วย สปอตไลท์
หล่อจัดเลยคันนี้บอกเลย ใครเป็น family นะโหนี่คันนี้จบ
โอ้โห บอกเลยอ่ะ นี่ถ้าถ้าหนีเมีย
อ่าแบบนี้เลยใช่ไหม
เขาเลย
จริงๆอ่ะคนที่ถ้าแบบว่าเป็นคนที่เป็น biker ในประเทศไทยเลยนะ
ใช่
แล้วที่ใช้รุ่นนี้แล้วผมแบบพอถามว่าใครขี่ Ultra เนี่ย ผมนึกขึ้นมาเลยนะ
ใคร
ขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่กุ้งคอมมานเดอร์
โอ้ยสายนี้แน่นอนอยู่แล้ว
เขา แบบผมเป็น เอฟ ซี เขานะครับผมเป็น เอฟซี
อืม
เขาขึ้นเหนือล่องใต้ Ultra แบบ ไปไหนไปกันสุดยอดนะครับ
ก็เชียงใหม่ก็แค่ปากซอยอ่ะ
อ่าสุดยอดสุดยอด
เขาขี่อ่ะสุดยอดเรื่องระบบ maintenance ทุกอย่างก็ อันนี้ขอพูดแวะเขาเข้าเข้าเขาหน่อยนะพี่กุ้งนึกระบบ
ครับ
maintenance เนี่ยการการใช้รถการดูแลรถเขาดีมากเนี้ยบ
ดูแล อืมโอเค
เนี้ยบที่สุด คันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างบอย เอาบอยดีกว่า
ก็เห็นเห็นเลยนะ
เอาเท่าที่เห็น
แฮนด์อาร์เนสอ่าแฮนด์อาร์เนสตัวนี้สิบสี่อ่าเป็นสิบสี่นิ้วขี่กำลังดีเลยนะครับ
แฮนาราเนส สิบสี่ อือฮึ
แล้วก็มี กระจกอ่ากระจกอันนี้ก็ของฮาร์เลย์แท้
ใช่
แล้วก็จะมีปลอกแฮนด์ฝานะครับแต่งตรงรุ่น
อืม
แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยก็จะเป็น พักเท้านะครับ ตัวนี้เป็นฝาฝาคลัตช์ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ชุดตะแกรงหลังตัวนี้ก็แท้เลยนะครับ
แท้อยู่แล้วเขามากับตัวเขาอะ
อ่าปลายท่อก็จะเป็น Screaming นะฮะเป็น Screaming Eagle แล้วก็ เดี๋ยวผมขอส่องก่อน
นี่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 เคยเห็นเปล่า
อ่านี่นี่นี่
รู้ไหมเนี่ยมันคืออะไร ตากล้องตากล้องมานี่หน่อย
นี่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 
เห็นไหม เนี่ย ถึงบอกว่าแม่งเดินทางจริงๆ
อืม
เอาไปซื้อไปตอนนี้นะโคตรเหมาะเลยอะ
เมื่อยๆนะ
หน้าหนาวอะ
เออเนี่ย
มีฮีเตอร์ทำความร้อนได้ด้วย
จริงๆอ่ะผมมองว่าอย่างนี้
อืม
ขี่แล้วฝนตกนะมือมันจะชา
ใช่ใช่
ไอเนี่ยช่วยได้จริงครับไม่ต้องรอถึงหนาวเอาแค่ลุยฝนแบบมันชามันช่วยได้จริง
ช่วยได้ช่วยได้ นะแต่นี่หน้าหนาวนี่ตัวเขาเลยนะ
จริงเหรอ
นี่จริงๆอยากจะของแต่งตัวนี้ท่วมจริงนะ
อ่า
อยากจะแกะลำโพงให้ดูจริงๆใช่ของซิ่ง
เป็น stage สองใช่ไหม อ่ะเราลองดูเครื่องเสียงไหมเครื่องเสียง อ่ามันมีนี่มีเครื่องเสียงนี่ก็คือแบบอ่านี้อาจจะทราบอยู่แล้วแต่ขอเสริมนิดนึงแล้วกันมันเป็นตัวใหม่ล่าสุดใช้
อืม
Apple CarPlay อะไรได้ฟังก์ชันครบ
ใช่
นะฮะ อ่าเครื่องเสียง
มันมันเราต้องต่อไอ้นี่เลย
ต้องต่อโทรศัพท์เนาะ
ใช่เราต้องต่อโทรศัพท์
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว test วิทยุก่อนแล้วกัน มีไหมต่อต่อโทรศัพท์ได้ไหมครับ
โทรศัพท์ต่อเครื่องนี้ไว้
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเรื่องเสียงเรื่องอะไรหลังไมค์มาเดี๋ยวเราจะอัด
เดี๋ยวค่อยอัปเดตอะไรนะครับใส่คลิป
ไปให้ดูว่ามันบึ้มบั้มแค่ไหนนะ
ได้ รถวิ่งมาเท่าไหร่นี่
อ่าดูไมค์ด้วย แปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ด
กิบกิบเลยนะ
สวย
ลำโพงมีด้านหน้ามีด้านหลัง โอ้โหจริงๆทำคลิปให้ยาวไปงั้นแหละ ไม่ต้องบรรยายเยอะหรอก
ๆอืม
<laughs> มันมี
ก็ต่อไป
ของมันแบบมันเทพอยู่แล้วนะฮะ
มันขายด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
เออเพียงแต่ว่าโหมันหายากแล้วขอคุยเยอะหน่อยนะ
อืม
สายคุยไม่ลุยให้เสียเวลาใช่ไหม
อืม <laughs> ไม่ใช่ ลุยโถ่ทำไมเราชอบพูดกลับกันตลอดเลย
โอเค อ่ะ ก็ เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาว่ากันราคาดีกว่าอ่า
ได้ได้
ราคา คันนี้ขายนะครับคันนี้ขายไม่ได้เอามาโชว์เล่นๆนะ
<laughs>
อ่ะโอเค ติดฟิล์มมาแล้วทั้งคันนะครับฟิล์มกันรอยติดมาแล้วทั้งคัน
ฟิล์มกันมองเห็นเหรอ
อืมกันอันนั้นอันนั้นไม่ใช่อันนั้นติดให้แม่บ้าน
อ่า
ขอโทษขอโทษครับโอเคคันนี้นะครับพร้อมทะเบียนเลยนะครับผมแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับหรือถ้าตัดสดก็มาเลยนะครับแจ๋วเลย
<laughs> พอจะรู้ไหมไอตัวออกห้างเท่าไหร่ไม่รู้
ถ้าถ้าถ้าเกิดเป็น Ultra ตอนนี้นะเป็น Ultra ตอนนี้สองล้านประมาณสองล้านสอง
อืม
แต่ไม่ใช่สีนี้นะก็คือแบบตอนนี้มันไม่มีสีนี้แล้วไง
อืม
มันเป็น limited นะครับประมาณสองล้านสอง คัน
special น่าจะไปกันอีกนะ
อ่าคันนี้สี limited แบบนี้เลยนะพร้อมทะเบียนแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยพวกยอดจัดแรงต่างเนี่ย เดี๋ยวหลังไมค์มาคุยกันได้นะครับ
อือฮึ
ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยถ้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มกราฟเลยล้านกว่านะครับผม คันนี้ราคานะครับพร้อมทะเบียน พร้อม warranty อะไรบ้างครับ
เหมือนเดิมครับเราเช็คฟรีเช็คระยะหนึ่งปีเต็ม
พวกเรา อ่า โอเคหนึ่งปีเต็ม
ฟรีเช็คระยะหนึ่งปีเต็มนะครับ
โอเคแล้วก็ดูแลให้เนาะ
ขอย้ำเลยดูแลให้เหมือนเดิมปกติ
ลูกค้าเราเราดูแลตลอดนะครับโอเค หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นบาท
หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นบาท
พร้อมทะเบียนนะครับ อ่าหนึ่งห้าหกอ่าเอาเลิกเอาใช้หน่อยหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
ไม่แพงผมบอกเลยคันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเขาเองกับราคานี้ไม่แพงแน่นอนโอ้โหราคานี้ได้เลยนะครับสี limited
ใช่ครับ มีพร้อมขี่
เติมน้ำมันขี่ได้เลยสบาย
พร้อมเชื่อม ใช่
แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่จากเราได้เลยนะครับพวกของเหลวอะไรต่างๆนะ โอเค
ตามนี้
ก็ประมาณนี้พี่ๆท่านไหนสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมีเบอร์โทรด้านล่างนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
นะจ๊ะ
subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ